ตอนนี้ผมมาถึง ผาโสกแล้วนะครับ เที่ยวนี้นี่ขับ มอเตอร์ไซค์นะครับ เลาะมาเรื่อยๆนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ มีรถ รถยนต์นะฮะ น่าจะเป็นโฟร์วีลของหลายแหล่นะฮะ ขึ้นมาถึง จุดนี้ได้เลย นะครับ ไม่ต้องเดิน นะ ได้ยินเสียงด้านล่างนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นจุดผาโสกแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่คือผาโสก ถัดช่องนี้ไปก็จะเป็นน้ำตกนะฮะ แต่ยื่นไม่ไปเด้อหวาดเสียวกลัวความสูง เห็นเจ้าหน้าที่บอกทำห้องน้ำไว้เดี๋ยวไปดูด้วย โอ้ มีน้ำครับ มีน้ำ แท้แด ในที่สุดเราก็มาเจอแล้ว แท้แดแด น้ำไม่เยอะแต่ก็มีครับ เยอะนี่หมายถึงว่ามันจะล้นจนตกเป็นน้ำตกลงไปข้างล่างนะครับ แต่แค่นี้ก็แฮปปี้ละ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำฮะ คนที่มาพักนะฮะ ก็จะได้ พิจารณาดูว่า พอไหวไหมนะฮะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยว ไม่ค่อยห่วงเรื่องห้องน้ำห้องท่านะฮะ ถ้าสายลุยอยู่แล้ว เสียมสักอันหนึ่งก็โอเคแล้ว แต่เด้ เฮ้ย อ่านั่งโถอย่างนี้โอเคเลยนะฮะถือว่าใช้ได้ อันนี้ห้องกลาง แต่เด้ เอาใจนักท่องเที่ยวชาวจีนนิดนึงนะฮะ ห้องน้ำแบบโถนั่งยองๆก็มีให้ มาห้องกลางนะฮะ <laughs> ใครหัวเข่าไม่ดี ห้องนี้ล็อกนะฮะ เลยไม่เห็นว่าห้องนี้ เป็นอะไรนะฮะ อาบน้ำหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะ ฮ่า ทำไมต้องแยกชนชั้นด้วยนะทำไมต้องมีแบบโถนั่ง ไม่เอาแบบชักโครกไปเลย หรือที่ไอ้ปิดประตูเนี่ยนะ จะมีแค่หลุมเพาะ เสียมจุดขุดเจาะธรรมดา อ่ะแค่นี้ก็โอเคนะฮะน้ำก็มีให้ น้ำมาจากไหน น้ำมาจากไหน น้ำก็มีนะฮะ สุดยอด โอเค ถึงแล้วแท้
พูดกล้องบนกล้องบนพี่ก็ถ่ายมองกล้องไหน
ๆมาโบกมือหน่อยเดี๋ยวลง YouTube เนี่ย
โอ้โห ดังแล้ว พี่ไปตัดผมไหม ไปตัดผมไหมก่อนป่ะ
ไม่ได้เตรียมเต็นท์มาวันนี้ ต้องรีบออกเพราะว่ามันจะมืดแล้ว เดี๋ยวขากลับแล้วจะออกลำบากครับ มารีบๆ อ่า จำทางไม่ได้แล้ว ชอบกล้วย โอเค วันที่ผมมานี่เป็นวันที่สิบสามกรกฎาคม ก็ น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายนะช่วงโควิดนี่แหละฮะ เพราะว่าทางอุทยานเขาจะปิดวันที่สิบหกครับ หมายถึงว่า สิบสาม อีกสามวันก็ปิดละ วันศุกร์นี้ก็ปิดละ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆของปีนี้ หลังจากนี้เนี่ย กว่าจะได้เปิดคือน้ำมันก็ไม่มีแล้วฮะ ผาโศกนี้จะมาได้เฉพาะช่วงหน้าฝนที่มันมีน้ำ ไม่งั้นมันก็จะแห้งมาก็ไม่มีอะไร ไม่ได้แช่น้ำไม่ได้อะไร เสียดายวันนี้ไม่มีนางแบบมาด้วย ถ่ายรูปมันจะสวยมาก มาคนเดียวยังถ่ายรูปตัวเองยากเลย อันนี้คือเดินขึ้นมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้ลงไปเล่นน้ำหน่อยนึง เจอนักท่องเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวผมให้เขาถ่ายรูปให้นิดนึง พอได้รูปตัวเองแช่อ่าง <laughs> ชื่นใจละ จับเวลาว่าเวลาจริงที่เดิน ไปยังจุดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะ จะประมาณไหน ก็ไม่ไกลนะฮะ ต้องออกก่อนมืด ขับมอเตอร์ไซค์มาง่ายสุดแล้วฮะ ไม่เหนื่อย เดินแป๊บเดียวถึงเลย ยิงสายแบก สะดวกเลยนะฮะ รถยนต์ก็ได้ ถ้าคุณมีโฟร์วีลนะฮะ มุดมาเลย จิบจิบ ด้านหลังจะเห็น เต็นท์กลุ่มน้องๆที่เข้ามานะ คืนนี้เขาค้าง แสงเช้าน่าจะสวย มาด่วนๆ ไม่เผื่อค้าง เอาไว้ปีหน้าค่อยมาใหม่ เดี๋ยวสลับกล้อง อันนี้คือรถของกลุ่มน้องๆที่เข้ามากัน เมื่อกี้สี่คนน่าจะมา สองคันนี้แหละ แสงเย็นมาแล้วด้านโน้น รีบกลับก่อนละ